อัจฉริยะซัดตำรวจภาค1หมดความมั่นใจแล้ว DSI ลังเลเพราะเกรงใจตำรวจ ล่าสุดวันนี้ความคืบหน้าคดีแตงโมนิดา คณะพนักงานสอบสวนเชิญอัจฉริยะมาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีแตงโมนิดา พร้อมกันนี้นายอัจฉริยะยังได้มอบหลักฐานเพิ่มเติมให้กับ DSI เชื่อมโยงแตงโมนิดาส่อโดนฆาตกรรมอำพราง ร้องขอให้กรมสืบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI รับคดีแตงโมนิดาเป็นคดีพิเศษ โดยนายอัจฉริยะได้นำวัตถุพยานพร้อมกับเอกสารทั้งหมด 20 ชุด เป็นนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะมีประเด็นที่พบว่ามีเรือสองลำมาจอดที่ท่าทราย โดยพบจากกล้องวงจรปิดกฟผ.บางกรวย เชื่อว่าศพแตงโมนิดาน่าจะได้ลอยมา ไม่ใช่ตรงที่พบศพ รวมถึงจุดตกเรือที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าพิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าไม่น่าจะใช่ตรงนั้น เนื่องจากบริเวณนั้นมีแต่ทราย ไม่ใช่โคลนอย่างที่พบในปอดและหลอดลมของแตงโมนิดา อัจฉริยะกล่าวว่าในการทำวันนี้ตนก็เทหมดหน้าตากเลย ถ้า DSI ไม่รับเป็นคดีพิเศษตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ซึ่งตนเองก็คิดว่า DSI จะรับ เพียงแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวที่ DSI จะไม่รับก็คือเขาเกรงใจตำรวจ เพราะถ้า DSI ตรงไปตรงมาตนก็คิดว่าเขารับแน่นอน เพราะหลักฐานมีความแน่นและมีความชัดเจนและสำหรับทางด้านอัยการ ตนก็คิดว่ายังคงไม่สั่งฟ้อง เนื่องจากยังเร็วเกินไป สำนวนมีตั้งหลายหน้า และตนเชื่อว่าอัยการก็คงใช้ความละเอียดรอบคอบในการสั่งคดี ทั้งนี้อัจฉริยะพูดชัดว่าจะนำหลักฐานที่มีไปให้กับทางภาคหนึ่งก็ได้ แต่ในความรู้สึกของตนก็คือ ไม่เชื่อการทำงานของเขาแล้วจึงไม่อยากเอาไปให้